สวัสดีครับทุกท่านผมคุณเมืองนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับช่อง Latte Boy Channel นะครับ วันนี้อยู่กับเกม Monster Hunter ภาค World นะครับ วันนี้ผมจะมาหาวัตถุดิบอาหารที่ผมยังไม่ได้หานะครับ มาดูกันบ้างว่าผมมีอะไรบ้างที่เรียกว่าต้องไปตามหานะฮะ วันนี้ก็จะเป็นวิดีโอแบบว่าสบายๆนะครับ ตามหาวัตถุดิบอาหาร ก็เพื่อนๆคนไหน หรือใครนะครับที่เข้ามาดูนะครับ ก็อันไหนที่วัตถุดิบอาหารอันไหนที่ยังไม่ได้เหมือนกัน ก็สามารถดูและทำตามไปพร้อมกันได้เลยนะครับนะครับ ก็มาดูกันก่อนนะครับ ว่าผมขาดวัตถุดิบอะไรไปบ้าง อันนี้เราจะเริ่มจากเนื้อกันก่อนนะครับ อันนี้ผมก็เล่นจบ คือเล่นจบแล้วนะฮะ ก็วัตถุดิบบางอย่างก็ได้มาจากการตอนที่เราเล่นไปตามเนื้อเรื่องด้วยนะครับ จะเห็นว่าเนี่ยมีบางอันที่ผมยังไม่ได้นะครับ เนี่ยขึ้นว่ายังไม่ได้นะครับ โอเคเนี่ย อ่า เดี๋ยวมาดูกันทีละอันแล้วแล้วกันนะครับ เริ่มจาก อ่า เนื้อนะครับ บรรทัดบนสุดอันสุดท้ายนะครับ มาดูกันว่าจะตามหายังไงนะครับ สำหรับเนื้อนะครับผม วัตถุดิบ ingredient นะครับ ที่เราจะตามหากันเนื้อบรรทัดบนสุดอันสุดท้ายเลยนะครับ ให้เราไปที่ Resource Center นะครับ แล้วก็มองหา Investigation ที่อ่ามันมีเขียนว่า Upsurge Ember Deposit นะครับ เป็น Quest Investigation จะม่วงหรือธรรมดาก็ได้นะครับ ไป เราเริ่มกันเลยนะกันนะครับ เริ่ม quest นี้ จริงๆ เราไม่ต้องทำให้ quest ให้ผ่านก็ได้นะครับ เราเก็บของอะไรแล้วก็ออกได้เลย ให้เลือกเป็น เต็นท์ที่ map สิบหก นะครับ จริงๆ เลือกเต็นท์ไหนก็ได้นะ แต่ว่าแล้วแต่ แล้วแต่คนแล้วกันนะครับ โอเคครับ หลังจากที่เราเข้ามาใน quest แล้วนะครับก็อันนี้เราจะเกิดเต็นท์ไหนก็ได้นะครับ แต่ว่าอันนี้ผมเลือกมาเกิดที่เต็นท์สิบหกนะครับ สังเกตว่าตรงเต็นท์สิบหกนะครับ ข้างหลังมันจะมีตรงนี้นะฮะ นี่ครับ มันอยู่ตรงนี้เลยนะฮะ ซึ่งวิธีการไปก็คือนี่ครับ เราก็ทำการเปิดแผนที่นะครับ แล้วก็ให้วาร์ปมาที่นี่นะครับ วาร์ปมาที่หมู่บ้านของจากาลาก้านะครับ แล้วจากนั้นก็มาทางนี้ใช่ป่าวะ จำไม่ได้แล้วนะฮะ เดี๋ยวลองดู ดูเหมือนว่าจะใช่นะครับ ค่อยๆแล้วกันนะ เดี๋ยว อันนี้ครับผม เจอแล้ว ก็ทำการเก็บให้เรียบร้อยนะฮะ Twilight Stone นะครับ นี่แหละ อันนี้แหละครับที่มันเป็น Ingredient นะครับผม เดี๋ยวเราจะกดกลับกัน ได้อันแรกแล้ว Return from Quest นะครับ อย่ากด Abandon นะครับผม ถ้ากด Abandon นี่คือออกโดยไม่ เขาเรียกไง ไม่เสียของอะไรเลยนะครับ แต่ว่าอันนี้คือออกกลับไปเพื่อเอาของกลับไปด้วยนะครับ โอเค เลือกเป็นอันนี้นะฮะ อ่า จะเห็นว่าผมได้ ingredient มาแล้วนะครับ เป็นเนื้อนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูอันต่อไปกันเลยนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูอันต่อไปกันเลยแล้วกันนะครับ พี่น้อง อันต่อไปนะครับ บรรทัดที่สาม แล้วก็อันที่สองจากอันขวาสุดนะครับ เอ ingredient อันนี้รู้สึกว่าจะหาได้ที่ Rotten Vale นะครับ ก็มาหา quest
そうですね。
Upsurge ที่ Rotten Vale กัน มาดูสิ มีหรือเปล่า เราก็ ซอลเป็น Rotten Vale นะครับ แล้วก็หา Upsurge อ่า นี่ไงเจอครับ Up Upsurge Ancient Fossil นะครับ สังเกตข้างล่างนะฮะ โอเค เอาติ๊กมา อันนี้เป็น quest low rank นะครับ เดี๋ยวผมเปิดเป็น low rank เอาละ ก็เดี๋ยวอยู่ตรงไหน เดี๋ยวไปดูกันอีกทีข้างในแล้วกันนะครับ โอเคครับ พอเข้ามาถึงใน quest แล้วนะครับ ก็ให้ เต็นท์หนึ่งนะครับ อันนี้ผมเลือกเกิดเป็นเต็นท์หนึ่ง ลงมานะครับ แล้วก็เดินขึ้นข้างบนไปเลยนะฮะ เดินตรงไปยาวๆ แล้วก็มันจะมาที่ลานกว้างนะครับ อันใหญ่ๆ เราก็เดินเลาะชิดกำแพงนะฮะ ทางซ้ายมาเรื่อยๆ โอเคครับ มันจะมีทางเดินลงมาข้างล่าง จุดสังเกตก็คือเห็ดนะครับตรงนี้ แล้วก็จะมีให้เก็บตรงนี้นะครับ นี่ Ancient Fossil นะครับ ตรงนี้ ซากโครงกระดูกตรงนี้นะครับ หรือในแมปจะอยู่ตรงนี้นะฮะ โอเค ก่อนทางลง ก่อนทางลงชั้นล่างนะครับ ก่อนทางลงชั้น ชั้น จี หนึ่ง นะฮะ ก็สำรวจได้เลยนี่ครับ Wicked Fossil นะฮะผม โอเคได้มาแล้ว ก็เหมือนเดิมครับผม Return from Quest เป็นอันจบ เพื่อความชัวร์เราจะตรวจสอบอีกทีนึงก็ได้นะฮะ ว่ามีอะไรผิดพลาดหรือเปล่านะฮะ ตอนจบ นั่นไงครับ ได้แล้วนะครับผม BigBiteBurger นะครับผม Wicked Fossil เดี๋ยวเราไปดูอันต่อไปกันเลยแล้วกันนะครับ ว่าอันต่อไปเนี่ยไปไปไหนนะครับ แล้วก็เหลืออะไรบ้างนะครับ โอเคครับ หลังจากเสร็จอันเมื่อกี้นะฮะ ก็มาดูกันว่าเหลืออะไรบ้างนะครับ โอเค อันต่อไปนะฮะ อันสุดท้ายแล้วของ ingredient ที่เป็นประเภทเนื้อนะครับ อันเนี้ยถ้าผมจำไม่ผิดนะ ก็คือหาที่ Coral Highland นะครับ ก็เหมือนเดิมครับ เราหา Quest Investigation ที่เป็น Coral Highland นะฮะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมมีเหลืออยู่หรือเปล่า Quest เดี๋ยวผมขอเช็คก่อนนะฮะ เออ ลืมบอกไปอย่างนะพี่น้อง ไอตอนที่เราจะหา quest เนี่ย เราต้องซอลเป็นอันนี้ด้วยนะครับ ไม่ใช่แค่ Coral Highland อย่างเดียวนะฮะ อันนี้ เราต้องเลือกเป็นอันนี้ด้วยนะครับ ซอลเป็น เอ่อ Pure Oyster นะครับ ต้องเป็นอันนี้ด้วยนะฮะ โอเค นะครับ อันนี้ แล้วเราก็หาดูที่เป็น Coral Highland นะครับ จริงๆก็ Coral Highland ทุกอันแล้วนะ เออ ก็ติ๊กมาสักอันหนึ่งนะครับ แล้วก็ไปได้เลยนะครับ Pure Oyster เลือกเป็นเต็นท์สิบสองด้วยนะพี่น้อง พอเรามาเกิดเต็นท์สิบสองนะครับพี่น้อง ก็ออกมาจากเต็นท์นะครับ แล้วก็เดิน เอ่อ เดินลงมาด้านล่างได้เลยครับตรงนี้ เดินชิดกำแพงทางซ้ายนะครับ มาเรื่อยๆนะฮะ โอเค จะเจอทางขึ้นไปข้างบน แต่ว่าไม่ต้องไปขึ้นนะครับ ตรงนี้ เรามาเดินชิดกำแพงมาเรื่อยๆนะครับ จะเจอตรงนี้นะครับ ก็ให้ปีนขึ้นมาก็เข้ามาข้างในนะครับ มันจะมีโพรงอยู่นะฮะ ตอนปีนขึ้นมาเราก็เข้ามาข้างใน ถ้าปีนขึ้นไปสุดข้างบนก็จะเป็นทางขึ้นไปแมปบนนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวนะ เจอปลาหายากเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จับไม่ได้ จับซะเลยดิ ออเกส golden fish ไม่มีอะไรครับ เป็น golden fish ตัวใหญ่ <laughs> ไม่เกี่ยวนะฮะ นอกเรื่อง โอเค เราปีนขึ้นมาข้างบนนะครับ นี่ อ่า แล้วหันไปทางข้างหลังนะครับ จะมีเห็ดอยู่ใช่ไหม เห็นไหม โอเคครับ กระโดดมาตรงเห็ดนะฮะ ก็จะเจอกับไข่มุกตรงนี้นะครับ เพียวออยเตอร์ ตรงนี้เราก็คุยได้เลยนะฮะ โอเคครับ เพื่อความชัวร์เราก็กดออกเพื่อเป็นการเช็คนะครับผม ว่ามันถูกต้องหรือเปล่า แต่มันคงต้องถูกแล้วแหละ เพราะว่ามีอันเดียวนะครับ มันเป็น มันล็อกจุดไว้แล้วนะครับ ที่จุดที่เราจะเก็บได้นะฮะ โอเคครับผม ได้มาเรียบร้อยครับผม ก็เดี๋ยวคลิปนักล่าอาหาร ก็เดี๋ยวจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวในคราวหน้าเดี๋ยวผมจะมาล่าอาหารเพิ่มเติมนะฮะ ก็ขอบคุณที่รับชมแล้วกันนะครับ ใครที่ยังไม่ได้วัตถุดิบอันไหนเหมือนกับผมก็สามารถดูและทำตามไปพร้อมกันได้เลยนะกันนะครับ ขอบคุณมากที่รับชมนะครับ เจอกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับ